สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับมื้อนี้อาวทิดหล่าพามากินข้าวแลงครับในมื้อวันศุกร์เนาะ วันมื้อวันหยุดเสาร์อาทิตย์มื้อนี้อาวทิดหล่าเดี๋ยวมีหยังกินแน่เดี๋ยวอาวทิดหล่าถ่ายเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มาติดตามรับชม กับข้าวหรือว่าอาหารเย็นสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับกับข้าวอาวทิดหล่าสำหรับค่ำคืนนี้ครับสำหรับอาหารเย็นมื้อนี้เนาะครับเนาะ มาแล้วครับมาแล้วสิมีหยังแน่เดี๋ยวเอาถ่ายเบิ่งเด้อ อันนี้ผักลวกครับไข่เอ้ยครับบักเขือลวกแล้วก็อันนี้ผัด ถั่วงอกหมูสับ แล้วก็จะมีไข่เจียว ชะอม ผัดไข่เจียวใส่ผักขาบ้านเฮาเนี่ยนะครับพี่น้องเดี๋ยวครับนี่ ของแท้รสเด็ด น้ำพริกกะปิครับพี่น้องสุดยอดเลยสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับตอนเย็นอาหารเย็นคืนนี้นะครับแล้วก็มี ปลาทู ปลาทูปลาคู่หรือว่าปลาสองตัว หรือว่าปลาทูนะครับนี่ ครับ มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องสำหรับ อาหารแลงมื้อนี้ครับนี่เบิ่งทีมงานเพิ่นใส่ให้ตอนนี้ ของเรา ปลาทู ไอ้จานเขากะละมังหนึ่งคือเก่า <laughs> มาแซ่บๆนำกันพี่น้องเด้อเดี๋ยวเอาสิถ่ายเบิ่งอีกทีหนึงครับ อันนี้ ถ่ายกับข้าวให้เบิ่งซะก่อน เดี๋ยวติดตามไปเลยครับพี่น้อง ตามไปเลยครับพี่น้องครับ มาครับมาแซ่บๆนำกันบาดนี้พี่น้อง เอาหัวตาปรับหน้ากล้องไอ้ เขามีปรับสีปรับแสงให้อยู่ในกล้องกันโทรศัพท์ซื้อใหม่พี่น้องหัวจะได้ ฮู้จักวิธีการ <laughs> เลยประเดิมเบิ่งว่าเดี๋ยวมันเป็นจังไดเนาะครับเนาะเดี๋ยวซิเบิ่งก่อนเป็นพี่น้อง ผัดถั่วงอกหมูสับว่าซั่นว่า กับน้ำพริกกะปิแซ่บๆพี่น้อง เดี๋ยวเอาซิเบิ่งก่อนเป็นได มาพี่น้องมา เบิดเลยเนาะ ครับผมยืนว่าน้อง เบิดเลยครับเดี๋ยวน้ำกินแซ่บๆพี่น้อง มาแซ่บน้ำเบาเลย กิน ผัดไข่เจียวใส่ชะอม แล้วก็ใส่น้ำพริกกะปิพี่น้อง นี่น้ำพริกกะปิเผ็ดๆ สูตรเด็ดเลยว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อนี้ทีมงานว่า น้ำพริกกะปิสูตรเด็ดเลย โอ้ยน้องเอ้ย สิเด็ดอีหลีอยู่เป็นตาเผ็ดอยู่ลองเบิ่ง ว่ามันเป็นสีแดงกว่าตัวเทียที่เคยเฮ็ดกิน <laughs> มาพี่น้องว่า คำพิเศษครับมื้อนี้ บักขนาดเลยครับ สิว่าบ่แซ่บก็บ่ได้ เพราะว่าเกรงใจทีมงานมันเสียใจนะพี่น้อง ก็ต้องตามนั้น บ่แม่นเว้าพื้นทีมงานได้ผิด ทีมงานนั่งกินนำกันล่ะพี่น้อง ต้องกินคำใหญ่จั่งซี้คือจั่งคนกินแซ่บพี่น้อง อย่าไปกินคำน้อยๆ ยำต๊อแต๊ต๊อแต๊ เตะเข้าโกหมู่นั้นบ่แม่น หมู่นั้นผิดแฮง ต้องกินจั่งซี้ เต็มช้อนเต็มคำ กินแล้วก็มุม เรายำกรอบๆ แห้งๆ พี่น้อง ยำแห้งๆ คือจั่งคนกินข้าวแซ่บ กินข้าวแซ่บนอนหลับ ปราศจากโรคภัยต่างๆ นานาพี่น้อง กินข้าวแซ่บนอนหลับ พักผ่อนเพียงพอ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ สุขภาพร่างกายแข็งแรง โควิด-19 ก็บ่กล้ามาแหยม เพราะร่างกายเฮาแข็งแรง มันมาเข้ามาแหยมก็อยู่ได้บ่ได้โดนดอก มันก็หนีจากไป เพราะว่ามันรู้จักว่าเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง กินแบบถูกต้อง ถูกต้องที่สุด นี่คือเอากินถูกต้องที่สุด กินคำใหญ่ๆ หยำให้แห้งพวกๆ กินให้มันได้หลายๆ โอเค หยำลงไป ตั้งแต่พัดลมเอาขี้คร้านหมุนแล้วเนาะ ดังปดๆอยู่ ขี้คร้านหมุน พัดลมเครื่องนี้ ว่ามันสิ แพ้20 ปีแล้วบ่ซ่อมสี่เทื่อห้าเทื่อแล้ว <laughs> เป็นยังใช้ได้คือเก่าอยู่ พัดลมเครื่อง ทนทานถาวรเลย กินแบบนี้พี่น้อง กินแบบนี้มันจั่งเป็นสุขภาพร่างกายแข็งแรง โรคภัยจะบ่มายาม กินคืออาวเนี่ย กินมากเป็นโรคเสือไหมครับ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง แซ่บอีหลี ก็ขอ อนุญาตขอกราบขอบพระคุณ FC ที่เพิ่น กดแชร์กดติดตามกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาสู่ผู้คนเด้อพี่น้องเด้อ ของอาวก็สิประมาณนี้ครับ มีหยังก็กินแบบนี้แบบบ้านๆจั่งซี้ล่ะครับคนทำงาน มีหยังเช้าแลงแซ่บๆก็มาถ่ายเบิ่งซี้ล่ะ นี่เอาหัวต้องรู้จักวิธีการปรับสีกล้องอันนี้ก็สิแจ้งอยู่พี่น้อง เอาท่าอยู่ สิได้ใช้สูตรนี้ละบัด <laughs> มาแซ่บนำกันพี่น้อง สุดยอดเลย สุดยอดแห่งความอร่อยพี่น้อง <coughs> ความแซ่บ เอาหลังจากเวลากินครับนี่ก็สิโอเคส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งซื่อดอกว่า กินข้าวแลงกับหยัง ให้เบิ่งซื่อว่ากินข้าวแลงกับหยัง กับทีมงาน หลังจากเลิกงานมาวันศุกร์เนาะ สุดยอดครับ อ๋อ สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆ กับข้าวประมาณนี้เนาะ หลังจากเลิกงานมา ไปตลาดแล้วก็ไปซื้อของมาเฮ็ดกิน แนวใดคิดอยากก็พากันซื้อมาเฮ็ดกินกับทีมงานครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้เนาะ ขอกราบขอบพระคุณที่เพิ่น ผู้เพิ่นกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์เอานำ ทั้งผู้เพิ่นกดซับสไครบ์ให้แล้วก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ทั้งผู้เพิ่นที่ซับสไครบ์ใหม่นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากนำแหน่ เอาทีหลังก็ประมาณนี้ล่ะ มีหยังดีๆก็ถ่ายเบิ่งไปเรื่อย เป็นรวมเด้อ เป็นแบบ บ่ได้เป็นแบบคอนเทนต์แบบอิหยังแบบดังๆดอก เอาแบบบ้านๆจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ